สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วท่านเป็นชาวลัคนากรกฎรับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ ท่านใดที่มีเวลาเกิดชัดเจนนะคะ วันเดือนปีเกิดทราบจังหวัดที่เกิด แนะนำให้ผูกลัคนาของท่าน เพื่อท่านจะได้ทราบตำแหน่งดาวตั้งรับในเรือนลัคนาในของท่าน องศาดาวต่างๆ จะเป็นจุดที่บอกวิธีการหลบหลีกสิ่งต่างๆได้นะคะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมค่ะ หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวจันทร์ เนื่องจากดาวจันทร์โคจรสองวันครึ่งแล้วจึงย้ายไปในแต่ละราศี ดิฉันจึงขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุในการพยากรณ์แทนค่ะ ดาวพฤหัสทำมุม เรียกว่าจตุโกณกับลัคนาของท่านได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชค พฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ที่ให้คุณต่อดวงชะตาแบบนุ่มนวล เป็นลักษณะโชคลาภที่เกิดขึ้นกับการงานในช่วงที่พฤหัสมาอยู่ในภพเรือนนี้นะคะ นั่นหมายถึงว่ามีทั้งผู้ใหญ่ที่หนุนหลังดวงชะตา ท่านจะใช้ความรู้ความสามารถในการเริ่มต้นการแก้ไขปัญหา เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานได้ดีนั่นเองค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ และพฤหัสมาอยู่ในบ้านดาวอังคาร อังคารช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม ยังคงได้ตำแหน่งมหาอุด มาอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนาของท่าน แสดงว่าเป็นจุดที่ปะทะ หรือสิ่งที่ต้องพบเจอนั่นเองค่ะ อังคารเป็นเจ้าเรือนการงาน อังคารเป็นเจ้าเรือนปุตตะ การงานเมื่อมาอยู่ในภพปัตตนิแสดงว่าเป็นเรื่องของหุ้นส่วนที่จะเข้ามามีร่วมกันของผลประโยชน์ค่ะ เพราะเขากุมร่วมศุกร์ด้วยศุกร์อยู่ถึงวันที่เก้า ได้มาตรฐานดาวเป็นเทวีโชค แต่เจ้าชะตานี้มักจะคาดหวังเป้าหมายที่สูงเกินกว่าที่จะได้รับนั่นเองค่ะ เพราะว่าศุกร์เล็งลักก็เป็นจุดที่พินทุบาทในลักษณะของการอาจจะขัดอกขัดใจรู้สึกว่าขัดผลประโยชน์หรือว่ามันยังไม่ใช่ทั้งหมดลักษณะแบบนี้ศุกร์อยู่ร่วมเสา แล้วพอศุกร์ย้ายไปอยู่ในภพเรือนมรณะก็ไปอยู่กับดาวเสาร์อีกเรียกว่าศุกร์เข้าเสาร์แทรกนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องภาวะอารมณ์โดยตรงของตัวท่าน แต่มองว่าช่วงระยะนี้การงานไม่ว่าจะเป็นงานแบบมี partner หุ้นส่วน หรือการได้พบเจอคู่หูในที่ทำงาน การได้ทำโปรเจกต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มักมีมิตรสหายมีเพื่อนฝูงเข้ามาร่วมส่งเสริมผลักดันเจ้าชะตา ส่งผลให้ได้พบเจอกับเรื่องของโชคลาภที่จะเกิดขึ้นนะคะ หรือได้พบเจอคนที่เข้ามาช่วยงานที่มีศักยภาพที่สามารถแก้ไขปัญหาร่วมกับตัวท่านได้ค่ะ ทีนี้ดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วย ปุตตะปัตตนิในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงมีเรื่องของการลงทุนเพิ่มนะคะ ในเรื่องของหุ้นส่วนต่างๆ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการได้รับทางเลือกของช่องทางงานที่จะเกิดขึ้นในช่วง ระยะนี้เกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ ก็ถือว่ามักจะได้รับการสนับสนุนจากมิตรสหาย คนที่อายุน้อยกว่าบริวารของท่านหรือมีเกณฑ์ที่จะมีลูกน้องที่มีศักยภาพเกิดขึ้น ร่วมทำการงานให้เกิดความสำเร็จได้นั่นเองนะคะ พอวันที่ สิบห้า มีนาคม ดาวเจ้าเรือนการงานของท่านดาวอังคารยกมาสู่ภพมรณะ กุมร่วมกับดาวเสาร์เป็นดาวจบสิ้นเป็นดาวคู่แตกหักเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง เพราะนั้นแนะนำก่อนใครที่มีการเดินทาง ใครที่มีการโยกย้ายต่างๆ ระมัดระวังในเรื่องของการสัญจรหรือระมัดระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างด้วย เพราะว่าท่านก็ยังคงมีเกณฑ์ของการปะทะอุบัติเหตุ หรือว่าสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบาดแผลเปิด มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ อังคารวันที่ สิบห้า ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข ในภพมรณะ โยกย้ายแล้วดี เปลี่ยนแปลงแล้วดี มีการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน มีสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้ระวัง อาจจะไม่ได้วางแผนเอาไว้ เป็นสิ่งที่เข้ามาปุบปับลักษณะแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ ระวังปากเสียงที่จะเกิดกับเรื่องหุ้นส่วนการค้า เรื่องของผู้ใหญ่ เรื่องของการงานด้วยเช่นกันค่ะแต่มองว่าช่วงระยะนี้ท่านจะมีเรื่องกระวนกระวายสับสนเข้ามาให้ต้องคิด บางท่านก็จะเจอปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องคนในบ้าน บางท่านก็จะมีปัญหาที่เข้ามาให้หงุดหงิดใจ ให้ต้องคิด ให้ต้องวางแผนนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถเสียค่าใช้จ่ายต่างๆ เพราะว่าศุกร์ก็มากุมร่วมเสาในวันที่เก้าศุกร์เข้ามาเจอเสาศุกร์เข้าเสาแทรกในภพมรณะ ภาวะอารมณ์อาจจะรู้สึกสับสนกระวนกระวาย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาชีวิต หรือมีการย้ายที่ย้ายถิ่น อยู่ห่างไกลบ้านสักระยะหนึ่งนะคะ บางคนก็อาจจะต้องเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า แล้วก็เดินทางสักระยะหนึ่งเป็นลักษณะของการแก้เคล็ดก็ได้ แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ทีนี้ค่ะ อังคารกับศุกร์ก็มาเจอกันก็เป็นดาวคู่มิตรอีกในภพมรณะ ก็ ต้องบอกว่าลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของท่านจะมีสิ่งที่ซ่อนเรื่องราวดีๆไว้ อย่าได้กลัวกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น มักมีการเริ่มต้นใหม่ บางคนจะได้พบเจอคู่ค้าหน้าใหม่ บางคนมีเกณฑ์ของการลงทุน หรือบางคนตัดสินใจเปลี่ยนแปลงย้ายบ้านย้ายที่อยู่ของท่านเลย เพื่อจะทำการงานให้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และช่วงระยะหลังจากวันที่ สาม มีนาคมไป มองว่าท่านค่อนข้างคิดมากขี้หลงขี้ลืม แล้วก็มีเรื่องของความกังวลใจตลอดเวลาที่จะเกิดขึ้นได้ การสื่อสารเมื่อพูดไปแล้วก็จะคิดแล้วคิดอีก คิดแบบย้ำคิดย้ำทำประมาณแบบนี้นะคะ ดาวพุธของท่านในภพสุภะเรียกว่าตำแหน่งพินทุบาท ส่งผลให้ขี้หลงขี้ลืม แล้วก็ทำอะไรก็กังวลอยู่กับจุดเดิมลักษณะแบบนี้ค่ะ และดาวราหูเจ้าเรือนมรณะก็มาอยู่ในภพสุภะ เพราะนั้นอย่าได้กลัวกับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเพื่อส่งผลไปสู่ความสำเร็จ แต่ก็ต้องไปดูด้วยว่าดาวราหูของท่านในรอบปีนั้น ได้ตำแหน่งกาลกินีจรหรือไม่ก็อาจจะเป็นจุดด้อยจุดเสียของดวงชะตาชีวิตท่านไปอีกสเต็ปหนึ่งเลยนะคะ ดาวราหูได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ แสดงว่ามีการทำอะไรที่เปลี่ยนหรือปรับ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนโต๊ะทำงาน โยกย้ายสาขา โยกย้ายแผนก อาจจะอยู่ที่เดิมก็ได้เป็นลักษณะของการปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ ช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์ว่าจะมีคนมาใส่ไฟใส่ความ หรืออาจจะมีลักษณะของคนข้างบ้านที่เป็นห่วงท่านพูดถึงท่านจนท่านรำคาญประมาณอย่างนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการเงินที่ต้องสูญเสียกับเรื่องการเดินทางค่าใช้จ่าย เรื่องการเจ็บป่วยของคุณพ่อ เรื่องการเจ็บป่วยของบุคคลที่ท่านได้ยินได้รับฟังแล้วก็ได้เข้าไปร่วมช่วยเหลือหรือว่าช่วยแบ่งปันสิ่งต่างๆที่เป็นความทุกข์ของอีกฝ่ายหนึ่งลักษณะแบบนี้ค่ะ ดาวราหูกับดาวพระเกตุเขามาเจอกันในภพสุภะซึ่งถือเป็นภพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณด้วยเช่นกัน ก็มีเกณฑ์กับเรื่องของการสื่อเซนส์สัมผัส ถึงแม้ท่านจะเจอปัญหาใดๆช่วงระยะนี้มองว่าท่านจะรอดพ้นสิ่งต่างๆ จะมีสิ่งที่เข้ามาช่วยเหลือทันเวลาท่วงทีอยู่เสมอนะคะ จะมีคนเก่าที่มักจะเข้ามาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหรือเป็นลักษณะของคนที่มีอายุมากกว่าท่านเข้ามาชี้แนะช่องทางในเรื่องของการปฏิบัติแนวทางชีวิต หรือการแก้ไขปัญหาให้เกิดขึ้น ก็หมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์จะได้พบเจอ มิตรภาพที่ดีๆ พบเจอคนที่ชักนำไปในช่องทางที่ดี ในขณะที่ตัวท่านอาจจะเจอคนใกล้ตัวบางคนที่คอยทำร้ายด้วยคำพูด ทำร้ายด้วยเรื่องของการทำให้ท่านรู้สึกด้อยค่าลดค่าตัวเองลงไป ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าดาวพระพุธเขาเป็นดาว เรียกว่าดาวคู่ศัตรูกับดาวราหูนะคะ พุธเป็นเจ้าเรือนวินาศ มีคนที่คอยแทงข้างหลังมีศัตรูลับๆเกิดขึ้น มีคนที่อาจจะหวังดีต่อหน้าแต่ไม่ประสงค์ดีกับท่านลับหลังแบบนี้เกิดขึ้นได้ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเชื่ออกเชื่อใจของตัวท่านที่จะเกิดขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตารายบุคคลด้วยค่ะ แต่ดวงชะตาในลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เข้ามาแล้วมักจะมีช่องทางการแก้ไขให้กับเจ้าชะตาอยู่เสมอ เพราะนั้นไม่ต้องภาวะพะวงไม่ต้องกังวลใจไปกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถือว่าดาวพฤหัสดาวที่ให้คุณต่อดวงชะตา และใช้สติปัญญาได้อย่างดี ทั้งตัวท่านแล้วก็มิตรสหายของท่านจะเข้ามาร่วมส่งเสริมในเรื่องการสร้างเส้นทางชีวิตให้กับตัวท่านเองนะคะก็ถือว่าท่านจะประคองชีวิตไปได้ในช่วงระยะนี้เพียงแต่ระมัดระวังอย่างที่แจ้งอะค่ะใครที่ไม่ประสงค์ดีในเรื่องคำพูดหรือว่า ใครที่คาดหวังจากเรื่องของการเดินทางไกลในช่วงระยะนี้นะคะก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระยะเวลาการเดินทางอาจจะเช่นว่าสมมุติท่านแพลนว่าท่านจะเดินทางไปต่างประเทศในอีกสองวันข้างหน้าแต่อาจจะมีเหตุที่ทำให้ท่านจะต้องเลื่อนออกไปหรือว่าเปลี่ยนแปลงช่วงระยะเวลาลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นกับตัวท่านก็หมายถึงว่าอะไรที่แพลนไว้มักจะมีการเลื่อนเปลี่ยนหรือว่ามีการปรับไปสู่โหมดของสิ่งที่เหมาะสมกว่าลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือดาวพระเสาร์มาอยู่ในภพมรณะแต่ได้มาตรฐานดาวเป็นเกษตราธิบดีก็ถือว่า คนที่มีคู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะอยู่กันคนละที่คนละถิ่นหรือว่าอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมีการพูดคุยกันมีการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการปรับตัวกันทั้งสองฝ่ายซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่เจ้าชะตารู้สึกว่าลำบากใจแต่ท่านจะใช้ความอดทนได้ดีนะคะแต่ทีนี้ในช่วงเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ากุมร่วมกับอังคารด้วยก็เป็นดาวที่อาจจะเกิดการทะเลาะกันได้เกิดเรื่องของความหงุดหงิดรำคาญใจหรืออาจจะเกิดเรื่องของการขัดโชคลาภเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้นได้ด้วยในช่วงระยะนี้นะคะแต่ก็จะแฝงไปด้วยโชคลาภเพราะนั้นอยากให้ท่านโฟกัสไปในเรื่องการงานมากกว่าเพราะดาวพฤหัสท่านมาอยู่ในภพการงานส่งเสริมสติปัญญาส่งเสริมบุญกุศลหนุนนำส่งเสริมเรื่องของคนคอยช่วยเหลือผู้ใหญ่คอยหนุนดวงชะตาของท่านเพราะนั้นถ้าท่านโฟกัสในเรื่องการงานสมมุติว่าเรื่องอะไรไม่ดีสักเรื่องเครียดกับเรื่องความรักเครียดกับเรื่องหัวใจเรื่องครอบครัวบางอย่างวางไม่ได้ก็จริงค่ะแต่ว่าระยะเวลาจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างได้เห็นคำตอบชัดเจนนะคะบางทีเรา ดิ้นรนไปหรือว่าคิดไปก่อนล่วงหน้าก็อาจทำให้เกิดทุกข์ใช้สติปัญญาดาวพฤหัสเป็นดาวที่เกี่ยวกับสติปัญญาและศีลธรรมแล้วท่านจะมองเห็นอีกมุมหนึ่งเลยค่ะที่จะเป็นมุมของการแก้ปัญหาให้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ เรื่องของคู่ครองคนรักพอมาอยู่ในภพนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังคือการทะเลาะกันนะคะ มาดูดาวอังคารอีกค่ะ ซึ่งเล็งลัคนา อังคารเขาเล็งลัคนาแต่ได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ อุตตะปัตตนินั่นหมายถึงช่วงระยะนี้คู่รักคนรักมีความสดใสร่าเริง มีการร่วมกันคิดร่วมกันทำปรึกษาในเรื่องของการงานร่วมกัน หรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมักจะเกิดขึ้นแล้วเกิดการพูดคุยเจรจาร่วมกันนั่นเองค่ะ ศุกร์ก็มากุมร่วมเป็นดาวคู่มิตรด้วย ก็แสดงว่าในช่วงระยะนี้ มีเรื่องของการเสน่หาการได้ดื่มได้กินได้เที่ยว การมีทริปดีๆร่วมกัน คู่ครองคนรักก็ยังคงมีการใส่ใจบ้านเรือน คนในครอบครัวบุตรหลานลูกหลาน แต่อาจจะมีภาวะจำเป็นในเรื่องของการต้องเดินทางในช่วงระยะนี้ ซึ่งต้องระมัดระวังปากเสียงการทะเลาะการเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ และเจ้าชะตามักจะรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ เพราะดาวศุกร์เล็งลัคนาอยู่ในบ้านดาวเสาร์ด้วย ลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องคู่ครองคนรักเรื่องหัวใจ สภาวะหัวใจของท่านนะคะ หนึ่งถึงเก้า ศุกร์ได้ตำแหน่งเทวีโชคเล็งลักษณ์โชคลาภจากความรักมักจะเกิดขึ้น โชคลาภจากความเสน่หา มีเกณฑ์ได้ของขวัญของฝากถูกอกถูกใจ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้า มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอความรักใหม่ๆ ความรักสดใสเกิดขึ้น ช่วงระยะนี้แฮปปี้มีความสุขดีค่ะ แต่ก็แฝงไปด้วยสิ่งที่อาจจะมาขัดผลประโยชน์ต่อกัน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการได้ความรัก แล้วเสียอย่างหนึ่งไป ได้อย่างหนึ่งมาเสียอย่างหนึ่งไปเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพอวันที่เก้าดาวศุกร์มาได้ตำแหน่งอุจจาวิราชในภพมรณะค่ะ ช่วงระยะนี้ความรักก่อเกิดความเครียด มีทั้งความหึงหวงความเสน่หาหรือพบกับใครแล้วรู้สึกว่าต้องห่างเหินห่างไกล แต่หากใครที่พบเจอกับเรื่องของชาวต่างชาติก็แปลความหมายไปในด้านดีนะคะ ว่ามรณะในที่นี้คืออยู่ห่างไกลกัน ก็จะเป็นความรักที่อาจจะมีการคอนแทคกันต่อไปได้ยาวๆขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้ก็อาจจะมีเรื่องปากเสียงเรื่องของมือที่สามความรักซ้อนเกิดขึ้นได้ไหม ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าศุกร์กับเสาร์ร่วมราศีกันในภพมรณะ มีเกณฑ์ได้พบเจอคนเก่า หรือมีเกณฑ์ที่ใครสักคนหนึ่งหรือตัวท่านหรือคู่รักคนรักของท่านคนที่ท่านสนใจ ดึงมือที่สามเข้ามาลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะโฟกัสเรื่องของการงานนะคะ ดาวที่ไปอยู่ในภพการงานเด่นในเรือนชะตาของสติปัญญา เมื่องานดีชีวิตมีคุณภาพทุกอย่างดี สิ่งต่างๆก็จะดีเองนะคะ ต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะคะ แล้วสิ่งต่างๆจะทำให้ท่านเริ่มต้นของความสำเร็จได้ดีค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมสำหรับชาวลัคนากรกฎนะคะ ท่านใดสนใจที่จะฟังการพยากรณ์กันล่วงหน้าก็สามารถสมัครมาได้ที่ วี ไอ พี Group เพียงเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้น ก็จะมีการพยากรณ์ตอบคำถามให้ สาม คำถามนะคะ ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว แอดรายละเอียด คิว อาร์ Code ด้านล่าง และท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร บริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างค่ะ ขอบพระคุณทุกท่าน รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี สิ่งต่างๆ เกิดเป็นผลด้านดีกับท่าน ตลอดทั้งปีค่ะ เพราะเดี๋ยวพอ สามสิบ เมษายน พฤหัสก็ยกมาอยู่ในภพลาภะอีกนะคะ เรียกว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง โยกหลังกับลัคนา ตำแหน่งสิงหเกณฑ์ ได้ตำแหน่งดีเยอะแยะ แล้วก็จุลจักรด้วยแสดงว่ามีเกณฑ์ได้ผลประโยชน์ได้ลาภผล มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ใครคาดหวังจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่จะ สักเซส สำเร็จทั้งสิ้นนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดแชร์ให้กับคลิปของดิฉันด้วยนะคะขอบพระคุณอย่างมากค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับชาวกรกฎค่ะ สวัสดีค่ะ